กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่อำเภอฮอดนะครับจังหวัดเชียงใหม่ที่ไร่คุณหนูเช่นเคยครับที่นี่ครับเราสามารถปลูกอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ในเรื่องราวของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครับอย่างในวันนี้ครับผมได้คุยกับคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่ามันมีแตงชนิดหนึ่งนะครับที่พี่ชนทิชานั้นทดลองปลูกแล้วก็ปลูกแล้วก็สามารถนำไปขายได้ด้วยแตงชนิดนี้ชื่อเรียกยากครับผมเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละชื่อว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ ซูกินี่ค่ะแตงซูกินี่
สุกินี่ แตงสุกินี่
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วแตงสุกินี่มันเป็นแตงหรือว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะต้นมันลักษณะใบแล้วก็ดอกมันจะออกเหมือนฟักทองทุกอย่างเลยนะแล้วแต่พอออกลูกลูกมันจะเหมือนแตงกวายาวเหมือนแตงกวา
อืม อืม อื
แต่ว่ารสชาติจะคล้ายๆกับฟักทองอ่อนเวลาเราเอาไปผัดนะคะ
ม อืม คือเราดูจากลักษณะของใบแล้วครับคุณผู้ชมครับจะสังเกตว่ามันจะคล้ายกับ
อืม ใบฟักทองค่ะ
ฟักทองใบฟักทองเลยและดอก
ดอกก็เหมือนดอกฟักทอง
ก็เหมือนดอกฟักทองแต่ผลผลิตของแตงสุกินี่นั้นมันเหมือนแตงเขาถึงเรียกว่าแตงสุกินี่
แต่ แตงกวา ค่ะ
นะครับแล้ว
ลูกมันเป็นเหมือนแตงกวา
ซะมากกว่า
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ยังไงไม่รู้แต่ว่าก็กลายมันเป็นพืชเศรษฐกิจได้
ใช่ค่ะ
นะครับรู้จักได้ยังไงทำไมถึงนำมาปลูกฮะ
ข้อตัวนี้มันเป็นผักเมืองหนาว คือก็เอามาปลูกแบบว่า
อืม
พยายามปลูกหลายๆอย่างก็เลยมีตัวนี้เข้ามาด้วยหนึ่งตัวก็เลยลองมาปลูกก็เลยว่าเออมันก็โอเคนะได้ผลดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ผลผลิตดีเก็บได้นานแล้วก็
อืม ครับ
ตลาดก็มี
นะฮะ
ใช้ได้ค่ะ
คือตลาดก็ต้องการเหมือนกัน
ต้องการค่ะ
แตงสุกินี่ถือว่าเป็น ผักชนิดใหม่ที่มาปลูกในบ้านเราไหมหรือว่าเขาปลูกกันมาตั้งนานแล้ว
มันเป็นค่อนข้างจะใหม่หน่อยนึงค่ะถ้าพูดถึงนะถ้าพูดถึงที่เขาปลูกกันทั่วไปก็จะมีมะเขือเทศ
ครับ
มีพริกหนุ่มอะไรพวกนี้นะคะกะหล่ำปลีแต่ตัวนี้มันจะเพิ่งเข้ามาพี่เป็นคนแบบปลูกเจ้าแรกๆก็เลยเอามาส่งเสริมให้เขาปลูกด้วย
อืมอืม ครับ อืม ครับ
รับซื้อหาตลาดให้เขาอย่างเงี้ยค่ะหาตลาดให้ลูกสวนไป
อืม อืม ครับผมส่วนใหญ่ที่เขามารับไปนี่คือเขาเอาไปขายที่ไหนต่อฮะหรือว่ายังไงฮะ
พี่จะเป็นคนไปส่งเองค่ะเรื่องตลาดนี่จัดการเอง
ไปส่งเอง จัดการเอง
ค่ะ
ที่บอกว่าแตงสุกินี่นี่ขึ้นห้างด้วย
ได้ค่ะขึ้นห้างจะไปดูได้เลยค่ะตามห้างที่เขามีผักอ่ะมันจะต้องมีซูกินี่ทุกที่เลย ทุกห้าง
อืม ยากไหมฮะสำหรับการปลูกแตงสุกินี่
ยากไหม มันก็ถ้าเราเข้าใจนะมันก็ไม่ยาก เราต้องแบบศึกษามันว่ามันปลูกยังไงมีวิธีปลูกยังไง
อืม ครับ
ก็ปลูกได้
อย่างความต้องการของตลาดปัจจุบันนี้อย่างที่พี่บอกว่ามีไปถึงห้างด้วยเกษตรกรก็ปลูกกันมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ก็ปลูกกันก็เริ่มขยายแล้วจากเมื่อก่อนก็ปลูกเองแล้วตอนนี้ก็ขยายให้เกษตรกรปลูก
ครับ
ลูกค้าเงี้ยลูกสวนนะคะ
นะฮะแล้วที่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอย่างขั้นตอนการปลูกนี่ปลูกยังไงใช้ปุ๋ยตอนไหนบ้างฮะ
ใช้ปุ๋ยก็จะเหมือนคล้ายๆกันทุกอย่างที่พี่บอกก็ตอนแรกก็จะปรับปรุงดิน
ครับ
โรยไปในดินก็ ปรับปรุงดินก็จะต้องมีมดเขียวสับเข้าไปเสร็จแล้วก็อย่างนี้มันคลุมผ้าใช่ไหมพอโรยเสร็จก็จะคลุมผ้า
ครับ อืม
เจาะรูแล้วก็ปลูก
อืม
ค่ะแล้วก็ จะใส่อีกทีนึงก็ตอนที่มันเริ่มออกดอกเนี่ยค่ะจะใส่ลงไปตามหลุม
ครับ ครับ อืม
ที่เราปลูกไปอีกทีหนึ่ง
อืม ครับอายุของเขานี่ตั้งแต่ที่เราเริ่มปลูกจนถึงเกณฑ์การเก็บเกี่ยวผลผลิตนานแค่ไหนฮะ
ปลูกประมาณ เดือนกว่าๆก็ได้เก็บละ
เดือนกว่าๆเอง
45 วัน
ก็เป็นพืชระยะสั้น
ใช่ค่ะ
นะครับของพี่นี่คือปลูกสลับไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ปลูกสลับตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บก็บางทีก็จะเอาถั่วแขกลง
อืมอืม
จะสลับกันไปสองตัว
ครับผม
ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกพืชทางเลือกใหม่นะครับให้กับเกษตรกรกับแตงซูกินี่นั่นเอง
ค่ะ
นะครับในครั้งต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูว่าจะเป็นขั้นตอนต่างๆว่ามีเคล็ดลับยังไงในการปลูกบ้างแล้วก็แตงซูกินี่นั้นเป็นที่นิยมสำหรับเกษตรกรที่ปลูกมากขึ้นขนาดไหนบ้าง
ค่ะ
และก็รสชาตินี่ที่บอกว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นอย่างไรติดตามในครั้งต่อไปก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888